ศมึงรู้ไหม กูทำมายศมึงรู้เปล่า มึงคนละตระกูลกับกูแล้ว
เห็นไหม
เห็นอะไรมึงเสือกอะไรกูทำมายศนั่นน่ะมึงดูใบเอง ไม่เกี่ยว
หยิบปลอมปลอมพระปลอมตำรวจ
ถ้ากูไม่ปลอมให้มึงตายโหงไอ้ชิบหาย
พระปลอม
ใบบวชเมื่อวันที่22 สิงหานี่
ไปหากินที่พระประแดงมาแล้วพระประแดงเขาจับแล้วก็เนี่ย
ลองดู ถ้าบวชไหมมึงรู้ไม่ได้มึงบวชไหมอะกูบวชกูทำมายศมึงรู้เปล่า
มาปลอมอีกแล้ว
มึงคนละตระกูลกับกูแล้ว
แดงไม่ดีด้วยดูเนาะดูเดินอยู่เวนเลยหน้าเตะ
ท่านจะเป็นความทุกข์ในคราวมีมโหรสพนักขัตฤกษ์ต้น
แดงได้ดีด้วยไงนี่โอ้ยมีโอ้ โอ้โอ้ โอ้แสดงได้ดีด้วยดูเนาะ ดูเดินอยู่เวนเลยหน้าเตะ
ท่านจะเป็นความทุกข์ในคราวมีมโหรสพนักขัตฤกษ์ต้นฤดูหนาวท่านจะได้เห็นยังไม่ได้ทะลุก็ลองแพ้ขโมยมาโพตีเปเรเทเยทางไปไกลไปได้ยากต้องข้ามเขาไปร่างกายได้สมคันตวานะยาเจสุอาสังกาสิงจะพรามณะโสเตสัจติยาติโตทาสังกาสิงจะขัตติโยชูโชพูดว่า
ดู แสดงได้ดีด้วย เพื่อเรื่องทำมาหากิน
ต้นไฟและต้นมาติดที่เราเล่นมากันก่อนวันนี้เราทั้งสองจะต้องละทิ้งบุพชาติที่เคยเก็บผลไม้มากินทั้งงานมีสวนมีสระน้ำเย็นใสเราเคยเที่ยวเล่นลงสมสนามอาบน้ำแต่การก่อนวันนี้เราทั้งสองจะต้องละทิ้งสวนและสระน้ำนั้นไปบุพชาติต่างๆบนภูเขานี้เราเคยเก็บมาก็จากหูในการก่อนวันนี้เราจะต้องละทิ้งต่อ เอาบุพชาติเหล่านั้นไปมีตุ๊กตา ตุ๊กตาตุ๊กตาวาตาพิจาโสไปไว้ให้เราทั้งสองเล่นไว้เราเคยเล่น
มึงรู้ไหม กูทำมายศมึงรู้เปล่า มึงคนละตระกูลกับกูแล้ว
เห็นไหม
เห็นอะไรมึงเสือกอะไรกูกูทำมายศนั่นน่ะมึงดูใบเอง ไม่เกี่ยว
หยิบปลอมปลอมพระปลอมตำรวจ
ถ้ากูไม่ปลอมให้มึงตายโหงไอ้ชิบหาย
ตำรวจพระปลอม
ใบบวชเมื่อวันที่22 สิงหานี่
ไปหากินที่พระประแดงมาแล้วพระประแดงเขาจับแล้วก็เนี่ย
ลองดู ก็บวชไหมรู้ไม่ได้มึงบวชไหมอะกูบวช
มาปลอมอีกแล้ว